รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการทำคลิปพิเศษนะครับคือดาวราหูย้ายใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีนะครับและการย้ายครั้งนี้ยังเป็นครั้งประวัติศาสตร์อีกด้วยนะครับที่ดาวราหูจะย้ายพร้อมกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์ในเดือนพฤษภาคมในคลิปนี้นะครับอาจารย์จะเจาะลึกเฉพาะดาวราหูก่อนนะครับว่าเมื่อดาวราหูย้ายแล้วจะมีผลต่อแต่ละลัคนาอย่างไรนะครับซึ่งการพยากรณ์ในคลิปนี้จะดีจะร้ายเนี่ยจะต้องดูองค์ประกอบของดวงดาวอื่นๆด้วยรวมถึงดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับว่าดาวในชะตากำเนิดนั้นมาให้คุณหรือให้โทษต่อดาวราหูที่ย้ายในครั้งนี้นะครับการย้ายในครั้งนี้นะครับทำให้เดือนพฤษภาคมเนี่ยถือเป็นเดือนที่มีความพิเศษอย่างมากต่อชะตาชีวิตของทุกคนเลย เนื่องจากดาวใหญ่ทั้งสามดวงนี้เนี่ยมีอัตราการโคจรในหนึ่งราศีที่ไม่เท่ากันเลยในแต่ละดวงนะครับมาย้ายพร้อมกันพอดิบพอดีในเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปด โดยดาวราหูเนี่ยมีอัตราการโคจรหนึ่งราศีใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งดาวพฤหัส มีอัตราการโคจรหนึ่งราศีใช้เวลาหนึ่งปีและดาวเสาร์มีอัตราการโคจรหนึ่งราศีใช้เวลาสองปีครึ่ง ดาวทั้งสามดวงนี้จะมาย้ายพร้อมกันครั้งประวัติศาสตร์ในเดือนพฤษภาคมเลยทีเดียวและดาวแต่ละดวงนี้นะครับมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปดาวพฤหัสเนี่ยเป็นถึงประธานแห่งความดีงามความสิริมงคล ดาวเสาร์เป็นประธานแห่งความบาปเคราะห์ความทุกข์ระทมต่างๆและดาวราหูถือเป็นเทพแห่งการพลิกชะตากันเลยทีเดียวอาจารย์เองก็ได้ทำคลิปนะครับภาพรวมเอาไว้ให้แล้วว่าการย้ายผลรวมของสามดวงนี้จะส่งผลแบบใดทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูด่วนเลยในช่องนี้นะครับส่วนในคลิปนี้เป็นการเจาะลึกเฉพาะดาวราหูว่าให้ผลแต่ละลัคนาอย่างไรนะครับใครกลัวหรือสงสัยว่าดาวในชะตากำเนิดของเรานั้นมันจะมาส่งผลให้คุณหรือให้โทษกับดาวราหูอันนี้จะต้องดูดวงส่วนตัวกันนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
ดาวราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของความประมาทความลุ่มหลงความมัวเมาการเสี่ยงโชคหรือการคิดนอกกรอบนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน และมีปรัชญาทางโหราศาสตร์นะครับได้กล่าวไว้ว่ามัวเมาให้ทายราหูฉะนั้นดาวราหูเนี่ยจะส่งผลแบบรวดเร็วเนื่องจากว่าดาวราหูเป็นดาวธาตุลมนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะรวดเร็ววูบวาบเกิดขึ้นทันทีและให้ผลอย่างรวดเร็วเกิดแล้วจบเลยเปลี่ยนแปลงแล้วให้ผลลัพธ์อย่างนี้นะครับที่รู้สึกได้ทีเดียวโดยดาวราหูนะครับเมื่อย้ายแล้วเนี่ยในหนึ่งราศีก็จะโคจรไปหนึ่งปีครึ่งฉะนั้นการให้ผลเนี่ยจะมีระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนะในช่วงเวลานั้นตั้งแต่ห้าพฤษภาคมหกแปดนะครับถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้า จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดครั้งใหญ่หนึ่งครั้งอย่างแน่นอนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเส้นทางแบบรู้สึกได้และจะเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันใดอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับลัคนาสิงห์เนี่ยราหูจะย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาหรือคู่รักอย่างนี้นะครับเมื่อราหูเข้าไปเนี่ยในช่วงเวลาปีครึ่งมีโอกาสพบรักใครไม่มีคู่มีโอกาสปุ๊บปั๊บเจอคู่แล้วแต่งงานเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปเลยแบบนี้นะครับเนี่ยมีโอกาสลักษณะนี้ราหูจะให้ผลอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วจบเร็วอย่างนี้นะครับหรือลัคนาสิงห์บางคนนะครับ อาจจะ ทะเลาะกับหุ้นส่วนและถอนตัววงแตกแยกกันไปเลยเลิกคุยกันไปเลยแบบนี้ก็เป็นได้นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าจะให้คุณหรือให้โทษนะครับอย่างที่บอกเอาไว้การให้ผลของราหูเนี่ยก็จะให้ผลแบบพลิกเปลี่ยนเส้นทางเกิดขึ้นแล้วจบเลยใครจะรวยก็รวยเลยใครจะเป็นคดีความอยู่ดีๆก็โดนเลยจะให้ผลแบบนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเปลี่ยนเส้นทางนะไม่ต้องคิดนานเลยอาการของราหูก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับดาวราหูที่จะย้ายในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้นะครับจะย้ายในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีโดยจะย้ายจากราศีมีนไปอยู่ที่ราศีกุมนะครับและเมื่อย้ายไปอยู่ราศีกุมเนี่ยจะไปเจอกับดาวเสาร์ที่กำลังโคจรอยู่จะย้ายในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับฉะนั้นจะมีช่วงที่สวนกันดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยจะสวนกันประมาณสิบสี่วันในรอบที่หนึ่งนะครับและหลังจากที่ดาวเสาร์เนี่ยย้ายไปแล้วในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะไปอยู่ที่ราศีมีนก็จะค่อยๆเดินกันไปแล้วก็เริ่มถอยหลังกลับมาใหม่และมาเจอกันกับดาวราหูอีกวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมยาวไปถึงสิ้นปีเลยนะครับซึ่งดาวราหูและดาวเสาร์เนี่ย ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่ จะส่งเสริมกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลังเลยนะครับมีตำนานในทางโหราศาสตร์เนี่ยได้กล่าวไว้ว่าราหูเนี่ยภพชาติหนึ่งเคยเป็นคหบดีและดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นพ่อค้าฉะนั้นคหบดีกับพ่อค้าเนี่ยก็จะส่งเสริมเกื้อกูลกันได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนการส่งกำลังเนี่ยจะดีหรือร้ายเนี่ยก็ขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับรวมไปถึงปีจรของแต่ละคนว่าดาวจรนั้นจรเป็นดาวอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องลึกซึ้งในการพยากรณ์ทางโหราศาสตร์นะครับเช่นถ้าปีจรนั้นจรเป็นเดชเป็นสีทั้งคู่มาเจอกันนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลแบบดีมากๆไปเลยนะครับส่วนจะดีแล้วดีเรื่องอะไรก็ต้องดูว่าเป็นลัคนาใดนะแล้วไปอยู่เรือนภพใด ยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับลัคนาสิงห์เนี่ยเมื่อดาวราหูมาเจอกับดาวเสาร์นะครับเมื่อเจอกันเป็นเดชเป็นสีก็มีโอกาสส่งผลให้พบคู่พบรักคนถูกใจพบหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาส่งเสริมกันให้รวยไปเลยอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ดีมากแต่หากเป็นกาลกินีแล้วอาจจะเจอคู่ที่หย่าร้างมาเจอลูกติดมาหรือเจอคนไม่ถูกใจอะไรประมาณอย่างนี้นะครับและอาจารย์ย้ำเตือนนะครับสิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดนี้ในคลิปนี้ใช้คำว่าลัคนานะครับเพราะว่าคำว่าลัคนาเนี่ยจะแตกต่างจากราศีอย่างมากเลยลัคนาเนี่ยจะใช้ห้าเรื่องก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะครับผูกรวมกันเป็นลัคนาส่วนราศีเนี่ยจะใช้เพียงแค่วันที่และเดือนนะครับฉะนั้นความแม่นยำเนี่ยใช้คำว่าลัคนามันจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้าไปดูที่ราศีเนี่ยมันจะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับยกตัวอย่างตัวอาจารย์เองเกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมก็คือราศีพฤษภแต่เวลาดูดวงผูกลัคนาออกมาแล้วมันเป็นลัคนากันนะครับฉะนั้นเวลาที่จะไปดูดวงดูอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องไปดูที่ลัคนากันใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับก็ติดต่อไป Line แอท โอเพ่นดาว ได้นะครับดวงแต่ละลัคนาเมื่อราหูย้ายจะส่งผลอย่างไรไปติดตามฟังกันได้เลยครับลัคนาตุลดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนอุตสาหะ อุตสาหะก็หมายถึงต้องขยันมากต้องเหนื่อยมากต้องทำมากอย่างนี้นะครับมันจะส่งผลให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยอาจจะต้องเดินในเส้นทางใหม่นะหรือบางคนอาจจะมีเส้นทางที่ไม่เคยเดินต้องอาศัยความพยายามมากต้องตั้งใจมากต้องอาศัยความอดทนวิริยะอุตสาหะต่างๆนะครับแต่ก็จะสำเร็จได้ด้วยดีในอนาคตนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากราหูเพียงดวงเดียวนะในเดือนพฤษภาคมจะมีดาวใหญ่ย้ายพร้อมกันถึงสามดวงเลยก็จะส่งผลได้ทั้งการให้คุณและให้โทษฉะนั้นก็ต้องไปดูภาพรวมอาจารย์ได้ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับดาวใหญ่ย้ายพร้อมกันสามดวงเป็นภาพรวมเป็นอย่างไรก็อย่าลืมไปดูในช่องด้วยหรือถ้าใครกังวลมากนะครับต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับเพื่อจะวิเคราะห์ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนว่าให้คุณหรือให้โทษนะครับ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว